สวัสดีค่ะ เรายังอยู่ในเทศกาลการคำนวณภาษีนิติบุคคลครึ่งปี หรือภงดห้าหนึ่งนะคะ คลิปนี้เราก็จะมาคุยเรื่องการคำนวณภาษีนิติบุคคลครึ่งปี ซึ่งเราจะต้องยื่นกันภายในเดือนสิงหาคม ก็คือเดือนที่ทำการอัดคลิปนี้นะคะ แล้วก็ หัวข้อที่เราจะพูดถึงเนี่ย มันก็จะมี ผู้มีหน้าที่ยื่นแบบภงดห้าหนึ่งนะคะ จะมาดูว่าเราจะยื่นต้องยื่นเมื่อไหร่ ยื่นที่ไหน ใช้แบบภาษีอะไร คำนวณอย่างไร กรอกอย่างไร อ่ะ ทีนี้ก็ไปกันทีคนละเรื่องนะคะ วันนี้เราอาจจะพูดได้ ไม่ครบนะคะ เพราะว่ามันจะเป็นคลิปที่ยาวมาก เดี๋ยววันนี้จะพูดแค่คร่าวๆให้ฟังก่อน แล้วก็คลิปต่อไป ก็จะมาดูการ วิธีคำนวณอย่างละเอียดนะคะ ผู้มีหน้าที่ยื่นแบบภงดห้าหนึ่งได้แก่บุคคลนะคะ ที่รอบระยะเวลา บัญชีไม่น้อยกว่า สิบสอง เดือน คือปีแรกที่จัดตั้งบริษัทเนี่ย หรือห้างหุ้นส่วนจำกัด ยังไม่ต้องยื่นภาษีนิติบุคคลครึ่งปี หรือภงดห้าหนึ่งนะคะ เพราะว่ามันยังไม่ครบ สิบสอง เดือนถูกไหมคะ ปีที่สองของการจัดตั้งบริษัทหรือห้างหุ้นส่วนนิติบุคคล ห้างห้างหุ้นส่วนจำกัดนะคะ ถึงจะต้องยื่นภาษีภงดห้าหนึ่ง หรือกรณีหนึ่งก็คือ บริษัทหรือห้างหุ้นส่วนจำกัดเนี่ย จดทะเบียนเลิกกิจการ ดูวันที่จดทะเบียนเลิกสำเร็จนะคะ แล้วก็ถ้าสมมติว่า วันที่จดทะเบียนเลิกเนี่ย มันน้อยกว่า สิบสอง เดือน ก็ไม่ต้องยื่นภงดห้าหนึ่ง ขอโทษค่ะ ไม่น้อยกว่า หก เดือน ถ้าเกิน หก เดือนเนี่ยต้องยื่นภงดห้าหนึ่งอยู่ แต่ถ้าเกิน ถ้าไม่เกิน หก เดือนเนี่ยก็ไม่ต้องยื่น หรือนิติบุคคลที่เปลี่ยนแปลงรอบระยะเวลาบัญชีนะคะ ถ้าไม่เกิน หก เดือนไม่ต้องยื่นนะคะ อ่ะ ดูหัวข้อถัดไป ยื่นเมื่อไหร่ สำหรับปี สองห้าหกเจ็ด นะคะ เราก็ ยื่นได้ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง กรกฎาคม สองห้าหกเจ็ด ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคม สองห้าหกเจ็ด ถ้ายื่นผ่านแบบเนี่ยก็จะได้ บวกระยะเวลาเพิ่มขึ้น เนื่องจากสรรพากรเนี่ยเขาสนับสนุนให้ยื่นแบบผ่านอินเทอร์เน็ตนะคะ มันก็จะได้ยืดระยะเวลาไปอีกประมาณ เจ็ดแปด วันของไม่รวมเสาร์อาทิตย์นะคะ ถ้าติดเสาร์อาทิตย์ก็ขยับออกไปอีกของปี สองห้าหกเจ็ด นี่ก็ถ้ายื่นผ่านแบบทางอินเทอร์เน็ตนะคะ ก็จะได้ถึงวันที่ เก้า กันยายน สองห้าหกเจ็ด แต่บริษัทต้องมี เอ่อ username กับ password ที่จะยื่นกับสรรพากรด้วยนะคะ ยื่นที่ไหน ยื่นที่สำนักงานสรรพากรพื้นที่สาขานะคะ หรือหรือไม่ก็ยื่นที่อินเทอร์เน็ตนะคะ World World พูดติดพูดติดไปหน่อย World w w e filing dot r d dot go dot th นะคะ แต่ก็อย่างที่บอกนะคะ ว่าต้องยื่นขอ username กับ password ก่อนล่วงหน้านะคะ ใช้แบบภาษีอะไรยื่นแบบภงดห้าหนึ่งค่ะ เอาไว้คลิปต่อไปเราจะมาดูเรื่องการกรอกแบบภงดห้าหนึ่งนะคะ ทั้งแบบที่เป็นกระดาษแล้วก็ที่แบบแบบที่ยื่นผ่านอินเทอร์เน็ตนะคะ คอยติดตามกันด้วยนะคะคำนวณอย่างไร เราก็เอาประมาณการเนี่ยนะคะ ก็ได้มาจากกำไรรายได้กับค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้นจริง วันที่หนึ่งมกราคมถึงสามสิบมิถุนายน บวกด้วยรายได้เนี่ยค่าใช้จ่ายที่ประมาณขึ้น ตั้งแต่หนึ่งกรกฎาคมถึงสามสิบเอ็ดธันวาคม หักขาดทุนสะสมยกมาด้วยนะคะ ขาดทุนสะสมยกมาเนี่ยต้องดูตามภงดห้าสิบนะคะ ดูในงบการเงินไม่ได้ มันคนละตัวเลขกันนะคะ มันอาจจะเป็นคนละตัวเลขกันเดี๋ยวจะมาดูซิว่าทำไมมันถึงเป็นคนละตัวเลขกันนะคะ เสร็จแล้วก็เอากำไรที่เกิดรายได้และค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้นจริงเนี่ยครึ่งปีแรกบวกกับประมาณการครึ่งปีหลังเนี่ยนะคะ คูณอัตราภาษีแล้วก็หารสองอัตราภาษีตอนนี้ก็คือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ แต่ถ้าเป็น เอส เอ็ม อี ก็คือ สามแสน บาทแรกไม่เสียกำไรเกินจาก สามแสน บาทไม่เกิน สามล้านเสีย สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ถ้าเกิน สามล้านก็เสีย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ นี่คืออัตราภาษีที่ประกาศใช้ณตอนนี้นะคะ ข้อควรระวังนะคะ รายได้ กำไรที่จะนำมาคำนวณภาษีนิติบุคคลเนี่ยไม่ว่าจะครึ่งปีหรือเต็มปีก็ตามเนี่ยต้องเป็นกำไรตามประมวลรัษฎากร หรือที่เราพูดเรียกกันว่า พูดกันติดปากนะคะว่าตามสรรพากร นอกจากรายได้ จากการประกอบประกอบกิจการและรายได้อื่นที่เกิดต่อเนื่องจากการประกอบกิจการ ทีนี้ก็มาดูความหมายของคำว่ารายได้ รายได้ก็คือ เอ่อถ้าเกิดจากการประกอบกิจการนะคะ ก็เช่นคุณทำร้านอาหารน่ะรายได้ก็คือขายอาหาร เอ่อ รับเหมาก่อสร้าง รายได้ก็คือค่ารับเหมาก่อสร้าง ที่คุณรับจ้างของจากลูกค้าคุณ รวมทั้งรายได้อื่นได้แก่ดอกเบี้ยรับนะคะ กำไรจากการขายทรัพย์สิน และกำไรจากอัตราแลกเปลี่ยน ในส่วนของรายได้เนี่ย ก็จะมีรายการที่ถือเป็นรายได้ และ ไม่ถือเป็นรายได้ อันนี้พูดถึง ตามกฎหมาย ของสรรพากรเขานะคะ รายได้ที่ถือเป็นรายได้เนี่ยก็เช่น เงินมัดจำล่วงหน้าจากการบริการ เงินมัดจำแล้วก็เงินล่วงหน้าจากการบริการถือเป็นรายได้ด้วยนะ แต่เงินชดเชยเนี่ยไม่ถือเป็นรายได้ เช่น เงินชดเชยจากการประกันภัยรถ รถเราโดนชนนะคะ เสียค่าซ่อมแซม หนึ่งหมื่น บาท แต่เราได้เงินชดเชยจากประกันภัย เจ็ดพัน บาท เพราะฉะนั้นก็ เอา เจ็ดพัน เนี่ยมาหักจากค่าใช้จ่าย ไม่ใช่เอามาเป็นรายได้นะคะ เอามาเป็นค่าใช้จ่าย เหลือค่าซ่อมแซม หลังได้รับเงินชดเชย เจ็ดพัน ก็คือ ค่าใช้จ่ายก็คือคงเหลือ สามพัน บาท อันนี้คือตัวอย่างของการที่บอกว่าเป็นรายได้ แต่ว่าไม่ถือว่าเป็นรายได้นะคะ ค่าใช้จ่ายก็เช่นกัน ค่าใช้จ่ายก็คือได้แก่ต้นทุนสินค้าและค่าใช้จ่ายเพื่อกิจการ รวมทั้งค่าใช้จ่ายอื่นได้แก่ขาดทุนจากการจำหน่ายทรัพย์สินและขาดทุนจากอัตราแลกเปลี่ยนเป็นต้น ซึ่งก็จะก็จะมีค่าใช้จ่ายบางประเภทที่หักได้สองเท่า และค่าใช้จ่ายที่หักไม่ได้ เรียกว่าค่าใช้จ่ายต้องห้าม ค่าใช้จ่ายที่หักได้สองเท่าเนี่ยก็ได้แก่ เงินบริจาคที่เข้าเงื่อนไขนะคะ เช่น เงินบริจาคให้แก่สถานศึกษา สถานพยาบาล ของรัฐ นะคะ แล้วก็ของเอกชนก็ได้และเดี๋ยวนี้ ส่วนค่า ควรจะนำไปเช็คดูให้ได้ซะก่อนนะคะว่าเงินบริจาคส่วนไหนที่เอามาหักได้เป็นสองเท่านะคะ แล้วก็ส่วนค่าใช้จ่ายที่หักนำมาหักไม่ได้หรือค่าใช้จ่ายต้องห้ามได้แก่ค่ารับรองที่เกินกว่า ศูนย์จุดสามเปอร์เซ็นต์ ของ ของรายได้นะคะของยอดขาย หรือทุนจดทะเบียนแล้วแต่อย่างใดจะต่ำกว่า หรือค่าเช่ารถส่วนที่เกินกว่าร้อยละ เกินกว่าเดือนละ สามหมื่นหกพัน อันนี้เอามาเป็นค่าใช้จ่ายไม่ได้นะคะส่วนที่เกิน สามหมื่นหกพัน นะคะเช่นค่าเช่ารถ สี่หมื่น เนี่ยก็เอามาหักค่า เอามาหักเป็นค่าใช้จ่ายได้ สามหมื่นหกพัน ไม่ใช่ สี่หมื่น นะคะ โอเค ตอนนี้ก็รู้กันคร่าวๆแล้วว่า ภาษีนิติบุคคลภงดห้าหนึ่ง ภาษีครึ่งปีนะคะ มีวิธีการอย่างไรบ้างคร่าวๆนะคะ ครั้งต่อไปเนี่ย ก็จะมาดู เงื่อนไขของสรรพากรนะคะแต่วันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ไปก่อนสวัสดีค่ะ